ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ การรีวิวทดสอบนะครับ 4 wheel ทำงานโอเคนะครับ ตัวนี้จะมี draft control ด้วยนะครับ มี draft control นะครับ มันก็บหมุนแล้ว ตอนนั้นเปิดวิดีโอแล้วก็มาโยกมานี่นะครับซื้อนะฮะ ไม่มีไอนะครับ มาร์คเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้มีรถเพิ่งเก็บงานนะครับ เสร็จเรียบร้อย1คันนะครับ มารีวิวแนะนำนะครับ ให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถคูโบต้านะครับ MU 4902นะครับขนาด 49 แรงม้านะครับ รุ่น M นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์ M นะครับ ระบบเกียร์จะเป็น Synchromesh นะครับ Synchro Shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์เป็น 49 แรงม้า เครื่องยนต์เป็น 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ เป็นเครื่องยนต์แบบ Direct Injection ครับ ตัวนี้นะครับได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นมาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพรวนนะครับ DH นะครับ246 HW นะครับ เป็นผานพรวนใบ 26 นิ้ว 6 ใบนะครับ ตัวนี้ผานพรวนก็น่าจะเหลือประมาณใบ 24 นิ้วนะครับ ตอนนี้นะครับอ่ะชุดท้ายก็มีโปรยสีให้นิดนึงนะครับมีโปรยสีให้นิดนึงนะครับ รถไม่มีจุดรั่วจุดซึมครับ สภาพยางโดยรวมนะครับ ยางหลังอยู่ที่ประมาณ 75% นะครับ ส่วนยางหน้าก็อยู่ที่ประมาณ 60% นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 490,000 บาทนะครับ 490,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ใช้งานอยู่ที่ 3,400 นะครับ 3,495.8 ชั่วโมง วันนี้เดี๋ยวให้ช่างน้อยนะครับ รีวิวทดสอบระบบการทำงานให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ MU49 ก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานดัน งานไถนะครับ งานรับจ้างนะครับ งานเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ งานไล่มันสำปะหลังนะครับ เหมาะเลยนะครับสำหรับตัวนี้ 49 แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะครับทนมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วเพิ่งเป็นรถที่ออกใหม่ด้วยนะครับ ตัวนี้รถใช้งาน 3 ปีนะครับ รถจดทะเบียนปี 2563 นะครับ ดูระบบ 4 wheel นะครับ นะครับ นี่สองเพลาครับ ขออีกรอบหนึ่งครับ ขอสองเพลาอีกรอบหนึ่ง <coughs> ดู 4 wheel นะครับ อันนี้เพลาเดียว จุดต้องชัดเจนนะครับ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ การรีวิวทดสอบนะครับโฟวิวทำงานโอเคนะครับ ควันไม่มีไหลครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับ MU 4902 ครับ ตัวนี้จะมี draft control ด้วยนะครับ มี draft control นะครับ draft control ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ มันทำให้ผานเราไม่กดลงลึกเกินไปนะครับ ไถได้เสมอนะครับสำหรับ draft control ตัวนี้นะครับ MU 4902 นะครับ สวยๆเลยนะครับคันนี้สีเดิมนะครับ เราเก็บแค่สีคันล่างให้กับ FC แค่เท่านั้นนะครับรถพร้อมส่งได้เลยนะครับรถเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ มีวาล์วกระเดื่องด้วยอ่ะปั่นเลย อ๋อเอานี้ก็ได้ใช่ไหมอ่ะปล่อยคลัตช์ ปล่อยคลัตช์ไป อ้าวปั่นปั่น อ้าวปล่อยปล่อยปล่อยคลัตช์ อ้าวปล่อยคลัตช์ หมุนแล้วนะครับ PTO นะครับ ตั้งหน่อยว่าเปิด PTO ครับ มันก็บ่หมุนแล้ว
เปิด PTO อาจารย์
ตอนนั้นเปิด PTO แล้วก็มาโยกมานี่นะครับตัว PTO นะครับ ตรงนั้นเปิดนะครับ ตรงนี้คือที่โยก PTO นะครับ อ่ะระบบ ไมค์ความร้อนนะครับต่างๆขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์ครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ รถไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ รถถือว่าสภาพสวยนะครับ พร้อมใช้พร้อมส่งเลยนะครับสำหรับ เจ้าคูโบต้านะครับ MU 4902 นะครับ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ จากคูโบต้าเลยนะครับ ตัวนี้นะท่านใดที่สนใจนะครับ ราคาเพียง 490,000 บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ เดี๋ยวดูช่างน้อยนะครับ เช็คเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะฮะ ไม่มีไอนะครับ มาร์คเดิมนะครับ เครื่องเดิมนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ ที่เก่าเจ้าประจำนะครับ ตัวนี้จัดส่งให้ฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ราคาเพียง 490,000 บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ ขอบคุณครับ